ทีนี้ ตอนนี้คุณเศรษฐาไม่อยู่แล้ว แบรนด์คุณเศรษฐาที่เป็นนโยบายก็คือ Ignite Thailand ถูกไหมคุณศิริกัญญา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฝ่ายค้านก็ใช้มาทุกครั้งเลย Ignore Thailand ทำทุกอย่างเพื่อจะมาทำดิจิทัลวอลเล็ตและลืมทุกอย่างไม่ทำอะไรเลย อรอบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วยังจะใช้ไหม Ignore Thailand
เปลี่ยนแล้วค่ะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น Ignore Thailand แล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราก็ต้องต้องเอ่อให้โอกาส นายกคนใหม่ค่ะว่าเขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ ignore แล้วค่ะแต่ว่าเอ่อแต่ว่าถ้าดูจากแค่แถลงนโยบายเนี่ยเราก็
อืม
เราก็แอบกังวลว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ที่ที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะเดี๋ยวก็คงจะต้องได้ได้ได้ตั้งคำถามแล้วก็ตรวจสอบกันไปนะคะแล้วก็โครงการของ
อืม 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 อืม
Ignite Thailand ก็ยังมาปรากฏอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น Aviation Hub Medical Hub Financial Hub นะคะ
อืม อืมอืม
เอ่อแต่ว่าก็เดี๋ยวก็คงจะได้มีการถกกันต่อในรายละเอียดของแต่ละโครงการ Ignite Thailand ว่าจะเดินหน้ากันต่ออย่างไรในเมื่อเอ่อเอ่อเจ้าของโปรเจกต์อย่างคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
อืม อืม อ่า
เอ่อแล้วก็เอ่อเรายังคงเอ่อยังไม่ยังไม่ฟันธงค่ะว่าสามปีข้างหน้าเนี่ยจะกลายเป็นปรากฏการณ์ Ignore กันอีกหรือไม่ค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อก็ยังคงให้โอกาสให้ได้ทำงานค่ะแต่ว่า
อืม
เอ่อก็จะต้องมีการชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดของรัฐบาลที่
อืม
มีการจัดตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะมีการผสมกันไปมานะคะแล้วก็เอ่ออาจจะไม่ไปไม่ถึงฝั่งฝันในในหลายๆเรื่องอันเนื่องมาจากว่าไอ้ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลที่ที่มีการจัดตั้งขึ้นมาในรูปแบบนี้ค่ะข้ามขั้วกันไปมาแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอืม ครับอ่ามันก็มีใหม่ๆ Entertainment Complex นี่ใส่ชัดเลยนะคุณศิริกัญญานะ
ใช่ค่ะ
อืม
Entertainment Complex นี่ก็คือเราก็คงได้มีการถกกันในหลายๆประเด็นค่ะเพราะว่ามันก็
อืม
ผ่านมา เรียกวิวัฒนาการได้อีกหรือเปล่านะคะ
อืม
มีพัฒนาการแล้วกันค่ะจากตอนที่เป็น
รายงานการศึกษา
รายงานในชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะคะตั้งแต่สมัยก่อนสมัยก่อนหน้านะคะแล้วก็มารายงานในสมัยนี้ตัวพรบก็ออกมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมี
อืม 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 อืม
ข่าวคราวต่างๆว่าจะมีการแจกใบอนุญาตให้กับกลุ่มไหนบ้างในจุดไหนบ้างนะคะแล้วก็
อืม อืม อืม
ข้อกังวลที่เราคิดว่าในกฎหมายเองก็ไม่ได้บอกนะคะอย่างเช่นเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับทางสังคมนะคะหรือว่าการเลือก
อืม อืม
ที่ตั้งต่างๆที่อาจจะ เป็นโอกาสที่จะใช้ในการที่จะกระจายรายได้กระจายความเจริญเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการที่มีนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะซะเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คงจะได้มีการ
อืม
ติดตามทวงถามแล้วก็ฝากข้อกังวลต่างๆเพื่อให้มีการปรับแก้ปรับ
อืม
ไปปรับปรุงกันต่อไปค่ะ
อันนี้ฟังดูเตรียมอภิปรายแล้วเนี่ย คงมีข้อมูลใช่ไหมจะมีการแจกใบอนุญาตจังหวัดไหนกลุ่มทุนไหนนี่เข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย
ถูกค่ะ ก็มันมีข่าวออกมาเรื่อยๆค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวที่อาจจะยังไม่ได้
อืม
confirm แต่ว่าก็สร้างความกังวลให้กับเรานะคะว่าเอ่อจะเอ่อใช้โอกาสนี้
อืม อืม
ในการที่จะเอ่อกระจายกระจายไปอยู่ในจังหวัดที่อาจจะมีความเจริญน้อยกว่า มีเอ่อถ้ายังกระจุกอยู่ที่จังหวัดใหญ่ๆ
อืม
จังหวัดหลักๆ แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็เอ่อมันก็ความเจริญมันก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิม
อืม
รวมไปถึงภาษีค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ ที่จะต้องเก็บแล้วก็เข้าท้องถิ่นไปพัฒนาตัวจังหวัดนั้นเองด้วย
อืม อืมอืม
นะคะที่เราคงต้องเอ่อได้มีการถกกับทางฝั่งรัฐบาล
อืม อันนี้เหมือนแจกการบ้านให้เขากลับไปนั้นเนี่ยต้องไปเตรียมมันนั้นเนี่ยคุณศิริกัญญา
ค่ะ
อ่า
ก็ก็เอ่อแน่นอนค่ะว่าเราคงต้องเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์ด้วยไม่ใช่ว่าแค่มีการตรวจสอบประเมินผลกันอย่างเดียวค่ะก็ข้อเสนอแนะก็จัดเตรียมมาเต็มที่แต่ว่ายังไงก็จะไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นการแถลงนโยบายของเราเองนะคะ
อืม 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 อืม
ก็ก็คงจะให้คำแนะนำตามความเหมาะสมค่ะเพื่อถ้าถ้ารายละเอียดยังไม่ยังไม่ชัดเจนยังไม่ยังไม่
อืม อ่า อืม
final ก็ยังมีการปรับแก้กันได้เรื่อยๆก็คงต้องให้รัฐบาลเนี่ยนำเอาข้อเสนอแนะของทางฝ่ายค้านเนี่ยไปไปปรับใช้ด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ
อืม อืม ครับผมฟังดูจะเป็นการตรวจการบ้านไปพร้อมกันเพราะถือว่าเป็นรัฐบาลที่โครงสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงสร้างเดิมมาจากรัฐบาลเศรษฐาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตำแหน่งบางส่วนก็จะตรวจสอบตั้งแต่นโยบายตอนที่เป็นพรรคเพื่อไทยมากระทั่งเป็นรัฐบาลเศรษฐาแล้วมาเป็นรัฐบาลแพทองธารจะไล่ตรวจหมดเลยถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่ะฝั่งนั้นเขาอาจจะบอก เอ่อ ทวงทุกอย่างขวางทุกเรื่องเนี่ยคุณศิริกัญญาจะบอกว่ายังไง
ก็คือต้องฟังฟังเราดีๆค่ะ เพราะว่า เรามีความคงเส้นคงวาระดับหนึ่งนะคะ
ในการทวง
ในเรื่องที่ <laughs> ที่เรื่องที่เป็นการทวงเนี่ยก็คือเอ่อเป็นเป็นการทวงเอ่อสัญญาที่เป็นสัญญาประชาคมที่ให้ไว้ตอนเลือกตั้งนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งการกระบวนการที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จผลสุดท้าย
อืม
ทำได้ตามเป้าหมายเนี่ย
อืม
นะมันมีวิธีการไปหลายวิธี
อืมอืม
เราอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของกระบวนการ
อืม
ว่าอาจทำแบบนี้ไม่ได้นะทำแบบนั้นไม่ดีนะคะแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยเราก็ยังคงให้เกียรติทางฝั่งรัฐบาลว่าคุณเป็นคนวางเป้าหมายแล้วเราก็คอยเชฟให้ให้มันไปถูกที่ถูกทางตรงจุดตรงเป้านะคะ
อืม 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 อืม
มากกว่าที่จะเป็นการ ทวงทุกอย่างแล้วก็แต่ก็ขวางไปทุกเรื่องไปในเวลาเดียวกันอันนี้ก็ต้องฟังเราให้ดีๆนะคะอย่าอย่าไป
อืม อืม
คิดว่าฝ่ายค้านก็จำเป็นที่จะต้องค้านทุกเรื่องหลายเรื่องเราก็
ครับ อ่า
เห็น
อืม
ปัญหาในเรื่องของการทำงานที่สุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้เป็นไปตาม
อืม
ที่ได้คาดหวังเอาไว้แล้วเราเองก็จะรู้สึกว่าประเทศก็จะเสียโอกาสไปด้วยที่จะได้รับ
อืม อืม
การพัฒนาดีๆนะคะจากนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ก
อืม ครับ
็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้าค่ะ
อ่ะ